สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเงินทองไม่ต้องเครียดนะคะ วันนี้ถึงคิวของทีน่าค่ะ มาเยี่ยมพี่ตู่ที่บ้านกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยขออนุญาตหยิบยกเอาหนึ่งบทความที่พี่ตู่เคยเขียนไว้ แล้วเขียนไว้เนี่ยก็รู้สึกว่า เอ๊ะมันจริงหรือเปล่ากับประเด็นนี้นะคะ ที่บทความต่างประเทศนั้นเขามักจะพูดกันค่ะว่าตลาดหุ้นเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ชาย แต่ว่าการฝากเงินในแบงก์เนี่ยเป็นเรื่องของผู้หญิงแหมพูดแบบนี้เนี่ยจะดูถูกกันเกินไปหรือเปล่าคะว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่กล้าที่จะลงทุนในหุ้นนะคะ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเหตุผลต่างๆนั้นจะคืออะไร แล้วผู้หญิงอย่างเราเนี่ยสามารถรับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหน และจากเหตุผลอะไรเป็นสำคัญ และถ้ารับความเสี่ยงได้เนี่ยนะคะ เราจะมีวิธีลงทุนอย่างไร ให้สามารถทำให้เกิดผลกำไรที่งอกงามได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมีหนังสืออยู่หนึ่งเล่มที่ทีน่าอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้อ่านกัน เพราะว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนักลงทุนระดับโลกเขาก็บอกไว้เหมือนกันนะคะว่าถ้าอยากจะลงทุนแบบให้ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องลงทุนแล้วก็คิดอย่างผู้หญิงทำนั่นเอง เหตุผลตรงนี้ทุกอย่างดูเหมือนตีกันไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าพี่ตู่นั้นจะมีคำแนะนำอะไรดีๆมาฝากนักลงทุนทั้งชายและหญิงบ้างในวันนี้อดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าตามทีน่าไปคุยกับพี่ตู่กันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ต้อนรับหนูทีน่าหนูจะไม่จอมขี้สงสัยมา แต่ว่าวันนี้หนูทีน่ามาพร้อมรองเท้าบูท
ใช่ค่ะพี่ตู่ค่ะ
นะคะกล้องจับรองเท้าบูทหน่อยนะนี่ดูรองเท้าบูทเขาสิ
พร้อมมากจริงๆค่ะก่อนอื่นขอขอ
เออไปอะไรเธอเธอไปลุยตัดหญ้าบ้านฉันกินเหรอเนี่ย
<laughs> จะเอาหญ้าไปให้กับเออพระโคอะค่ะ เดี๋ยวจะได้บอกว่าปีหน้าฝนไม่ต้องตกเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวตกเยอะแล้วจะน้ำท่วมเดือดร้อนชาวบ้านเหมือนกับปีที่ผ่านมาอีกอะค่ะพี่ตู่ค่ะ
เออ ให้ไปตกในที่ที่เขาต้องการใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะพี่ตู่ค่ะหนูว่าหนูยังไม่ได้สวัสดีพี่ตู่อย่างเป็นทางการเลยค่ะขออนุญาตสวัสดีค่ะพี่ตู่ค่ะ
อ่ะไปสวยๆนะอ่ะอย่ากางอย่ากางอย่ากางแขนนะ
อ่าใช่ฝึกมาแล้วค่ะพี่ตู่ค่ะ
<laughs> โอเค ค่ะ ป่ะงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยกันวันนี้
ได้ค่ะ
เรายังไม่รู้ทีน่าจะคุยเรื่องอะไรพี่จะบอกว่าวันนี้นะคะวันที่สี่กุมภาเนี่ยเป็นวันประกาศเอกราชของศรีลังกา
ค่ะ อืม
เมื่อปีสองสี่เก้าหนึ่งก่อนพี่เกิดเจ็ดปี
ค่ะ อา
แล้วก็พ่อปีสองสี่สี่หนึ่ง
อ๋อ
มีสงครามฟิลิปปินส์อเมริกาที่เราลืมไปหมดแล้วใช่ไห้มมีเรื่องนี้อยู่
โอ ใช่ค่ะต้อง
เรานึกถึงแต่ฟิลิปปินส์อเมริกาพวกเดียวกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นเอ่อประเทศในเอกราชของสหรัฐอยู่นานมาก
ใช่
ใช่ไหมคะพี่ตู่อืม
ค่ะไม่ใช่ไปไม่ใช่ประเทศเอกราชในสหรัฐ
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นประเทศที่ถูกอเมริกา
เป็นเคยเดิมเป็นเมืองขึ้นของสเปนนะคะแล้วก็เคยมีฝรั่งเศสกับสเปนแล้วไปยกฟิลิปปินส์ให้คนนั้นคนนี้อะไร
อ่าเมืองขึ้นเมืองขึ้น อ่า
คือคือพี่นี่เป็นคนที่ไม่ชอบการรุกรานนะคะแล้วก็มี
ค่ะ
วันที่สี่กุมภาพันธ์พศสองห้าศูนย์ศูนย์
จ้ะ
นอติลุสเป็นชื่ออะไร
นอติลุสเป็นชื่อนัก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 อ๋ออ๋ออ๋อเรือดำน้ำแต่ว่านอติลุสจริงๆเป็นนักนักนักอะไรสักอย่างก่อนใช่ไหมคะ
เรือ เรือดำน้ำ นักวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
นักวิทยาศาสตร์ด้วยโอ้แต่แต่ลืม
แต่นอติลุสเนี่ยเป็นชื่อเรือดำน้ำลำแรก
ค่ะ อืม
ที่ติดตั้งระบบขับเคลื่อนด้วยนิวเคลียร์
ค่ะ
เดินทางได้ไกล หกหมื่น ไมล์ทะเล
อ๋อ
เท่ากับเรือดำน้ำไอ้ตัวนี้สำคัญ ชื่อนอติลุสเหมือนกัน แต่อยู่ในนิยายวิทยาศาสตร์ของจูลส์เวิร์นส์
อ๋อ
นะคะ เรื่องใต้ทะเล สองหมื่น โยชน์
อ๋อไม่เคยได้ยินเลย
คือจูลเวิร์นส์เขียนก่อนและให้ชื่อนี้
ค่ะ
แล้วว่ามันทำอย่างนี้ดำน้ำได้ขนาดนั้นนี้ คนซื้อมาอ่านก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่จริงๆแล้วหลังจากนั้นก็เป็นจริง
อ๋อแล้วก็มีคน ทำให้เกิดขึ้นจริง
ใช่หลายๆเรื่องที่อยู่ในนิยายวิทยาศาสตร์มันเป็นจริงในเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ เออจริงค่ะ
แล้วก็พอวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีสองห้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
มีหนังสือพิมพ์ชื่อพิมพ์ไทย อันนี้เป็นรายสัปดาห์
พิมพ์ไทย
เอ้ยไม่พิมพ์ไทยเป็นรายวันนะคะ
อืมอืม
ตีภาพถ่ายของซีอุย
ซีอุยที่กินเด็ก
กินตับ
กินตับ
กินเครื่องในสดๆ เออ แล้วชอบกินเด็ก
อ๋อย
กินตับเด็กนะ ไม่ใช่กินเด็กแบบสมัยนี้
อ๋อนั่นน่ะสิกำลังงงอยู่ค่ะอ๋อโอเค
<laughs> แล้ว อันเนี้ยคือตีพิมพ์ภาพถ่ายเป็นครั้งแรก
คือตัวจริงๆภาพจริง
ภาพจริง เดี๋ยวนี้เครื่องในของซีอุย หรือที่เขาสตาฟอะไรอยู่เนี่ยก็ยังอยู่ที่ศิริราชนะ
ค่ะ
พี่เข้าใจอย่างนั้นนะเพราะเคยไป้ดูตอนงานสภากาชาดไทย
โอ้ โอ ไปหาดูกันได้เป็นความรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าชอบดูตับไตไส้พุงนะคะ ก็ไปดูได้ แล้วก็วันที่สี่กุมภาพันธ์ปีสองห้าสี่เก้า
<laughs> ค่ะ อืม
สนธิลิ้มทองกุล นัดชุมนุมขับไล่ อดีตนายกนะฮะ คุณทักษิณชินวัตร ให้ออกจากตำแหน่ง
ค่ะ
ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเป็นครั้งแรกโดยนำเดี่ยว
อันนี้หนูจำได้เลยค่ะพี่ตู่เพราะว่าหนูเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งอยู่ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์พอดี
อ่า ไปโยโย่เขาด้วยหรือเปล่า
ยังไม่โยโย่ค่ะตอนนั้นกำลังจะสอบแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเราจะได้สอบไหมนะเรากำลังตื่นเต้นอยู่นะคะ
<laughs> ค่ะแล้วพอมาถัดอีกวันนะฮะเอ่อ
เออ ค่ะ
เอ่อ ห้ากุมภาพันธ์สองห้าหนึ่งสี่ยานอพอลโลสิบสี่
อืม ค่ะ
นำนักบินอวกาศลงจอดบนดวงจันทร์
อ๋อโอเคค่ะ
เป็นวันลงจอดอยู่บนนั้นนะคะ แล้วพอหกกุมภาพันธ์นะคะ เป็นวันชาติของนิวซีแลนด์ และเป็นวันนักมวยไทย
โอ้นักมวยไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับทั่วโลกใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ใช่แต่ก็ถือเป็นวันนักมวยไทยทั้งหมด รวมทั้งมวยชายาด้วยนะคะ
อืม
พี่ชอบมวยคาดเชือก
มวย
แล้วก็เป็นวันเกิดของโรนัลด์รีแกน
อ่าเป็นนักดนตรีใช่ไหมคะ
เป็นใครเอ่ย โอ้ย
อ้าว อ้าว
โรนัลด์รีแกน
ประ อ๋อ
ประธาน
ประ ประธานาธิเอ๊ะงง
ประธานาธิบดี
ประธานาธิบดีใช่
บอกแล้วอย่าใส่บูท ใส่บูทแล้วไปกินหญ้านะคะ ก็คือมีโรนัลด์รีแกนเนี่ยเป็นอดีตนักแสดงภาพยนตร์
เป็น
แล้วก็ได้เป็นประธานาธิบด
ใช่ค่ะ จูนก่อนค่ะได้ได้ค่ะเป็นประธาน
ี จูนก่อนจ้ะจูเวิร์นไปก่อน แล้วก็เป็นวันเกิดของยอดรักสลักใจ
<laughs> ค่ะ
กับนัทมีเรีย
อันนี้เป็นนักร้องค่ะ
อ่าฮะ แล้วก็วันที่ หก กุมภาเหมือนกัน แต่เป็นของปี
ค่ะ
สองสี่เก้าห้า
อืม
นะคะ
ค่ะ
ดัชเชสแห่งเอดินบะระ นะคะ สืบทอดราชบัลลังก์อังกฤษเป็น
ค่ะ
Queen Elizabeth แต่ไม่ใช่เทเลอร์นะ
อืมอ๋อ
Queen Elizabeth ที่สอง
Queen Elizabeth ที่สอง
จนถึงปัจจุบัน
โอ้โห ครองราชย์นานมากเล่ยนะคะพี่ตู่
ใช แล้วก็ อันสุดท้ายวันที่ หก กุมภาเช่นกัน แต่เป็นปีพศ
ค่ะ
สองห้าสี่แปด
อืม
เป็นวันที่พรรคไทยรักไทยนำโดยนายกรัฐมนตรีทักษิณ ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนายกนะคะ
ค่ะ
ต้องเรียกอะไร พันตำรวจโททักษิณชินวัตร
โท ใช่ค่ะ
ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือในอดีตเอามาเล่ากันคร่าวๆนะคะ
อืม อ่า ใช่ค่ะพี่ตู่โอ้โหได้ความรู้ดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ ได้ลองย้อนความกลับไปนะคะว่าทุกๆวันที่เกิดขึ้นมีความสำคัญ
อ่า
กันหมดเลย
ที่เอามาที่เอามาหลังๆเนี่ยเอามาพูดเพราะว่า
ค่ะ
เราไม่ค่อยสนใจอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงและหลายๆอย่างเนี่ยมันสอนใจเรา
ใช่ค่ะ อืม
มันทำให้เราได้รู้ทำให้เรามีความคิดที่กว้างขึ้นลึกขึ้นนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ส่วนนี้พี่อยากให้มีกัน
โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะรอฟังพี่ตู่ในทุกๆเทปแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะพี่ตู่ค่ะวันนี้ที่ที่น่ามาเยี่ยมพี่ตู่อีกครั้งเนี่ยนะคะ
<laughs>
เพราะว่าได้อ่านหนึ่งบทความที่พี่ตู่เขียนไว้ค่ะ เรื่องของผู้หญิงกับการลงทุน
อ่า
แต่ว่าพี่ตู่บอกไว้เนี่ยว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่กล้ารับความเสี่ยง เพราะฉะนั้นผู้หญิงส่วนใหญ่เลยไม่กล้าที่จะลงทุน อันนี้จริงหรือเท็จอย่างไรวันนี้เลยจะมาขอความรู้พี่ตู่นิดนึงอะค่ะ
จริงๆพี่ว่ามันเป็นยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ
หลายๆ research เลย โดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยชอบเขียนออกมาว่าผู้หญิงไม่กล้ารับความเสี่ยงในการลงทุน
อืม อ่า ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าเพราะความเป็นเพศหญิงทำให้ไม่กล้ารับความเสี่ยงในการลงทุนแต่มันมีอันนึง
อืม อืม
research ชุดหนึ่งที่พี่สนใจมากเลย
ค่ะ
นะคะเขาบอกว่า ความเชื่อที่ว่าผู้ชายรับความเสี่ยงได้มาก ในขณะที่ผู้หญิงรับความเสี่ยงไม่ค่อยได้นะคะต้องอนุรักษ์นิยมนั้นเขาบอกว่ามันเหลวไหลพอๆกับบางคนที่ชอบบอกว่าถ้าผู้หญิงได้เป็นผู้บริหารธนาคารใน
อืม
Wall Street
ค่ะ
สถาบันการเงินเนี่ย
อ่า
ไอ้เรื่องแบบวิกฤตการเงินมันจะไม่เกิดขึ้น
อ
อ่านี่เขาเขาแต่มีคนพูดอย่างนี้เยอะนะคะแต่คนก็เชื่ออย่างนั้น
ื ม ค่ะ อ่า
นะคะแต่อันนี้เป็นผลวิจัยของจูลี่เนลสันนะคะมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์บอสตันเขาสรุปเอาไว้
ค่ะ อืม อืม
แต่คนที่เชื่อกันก็เพราะว่า อาจจะมองว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ ต้องรอบคอบต้องอนุรักษ์นิยมต้องอะไรจริงๆมันมันไม่เชิงว่าเป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะฮะ
อืม ค่ะ เอ่อแสดงว่าบท research หรือว่าบทวิจัยส่วนใหญ่ที่ออกมาที่มักจะบอกว่าผู้หญิงไม่ค่อยกล้ารับความเสี่ยงเนี่ยเขาแอบดูถูกเรานิดๆใช่ไหมคะพี่ตู่ว่าเราเนี่ยใจไม่กล้าพอ
อ่า <laughs> ก็คงประมาณอย่างนั้นนะคะก็อย่าลืมว่าคือคนที่เขียนที่อะไรทำมาก่อนเนี้ยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายไงเขาก็ต้องเขียนเข้าข้างตัวเอง
แต่ว่า ค่ะ อืมใช่ ได้งั้นพี่ตู่รีบเขียนออกมาเยอะๆเลยนะคะ
เอาไม่เป็นไรหรอกเพราะผู้ชายเขาเป็นดาวอังคารน่ะ
ทำไมอะคะ
เทพสงครามไง
อ๋อ
ผู้หญิงนี่ดาวอะไรจ๊ะ
ดาวศุกร์
ดาวศุกร์วีนัส
อ๋อโชคดีที่ตอบถูกมากจริง
ไม่ไม่ใช่โรนัลด์หรือแกเป็นนักร้อง
พี่ตู่ค่ะโอเค
นะคะก็คงจะเป็นอย่างนั้นแล้วผู้ชายก็เลยเขียนว่าในมุมมองของเขาว่าควรจะเป็น
ค่ะ อืมค่ะแต่พี่ตู่ค่ะถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะคะเขาก็บอกเหมือนกันว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยกลัวความเสี่ยงก็เลยทำให้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเก็บเลือกที่จะเก็บเงินในรูปแบบของการออมมากกว่าการลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเทียบกันแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไปสำรวจทรัพย์สินของผู้หญิงในวัยเกษียณกับผู้ชายในวัยเกษียณเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีทรัพย์สินเหลือมากกว่าในวัยเกษียณอันนี้จริงหรือเท็จยังไงคะพี่ตู่คะ
อืม อ่า มันคือมันใช้ทั้งหมดไม่ได้หรอกนะเท่าที่ดูเนี่ยมันเกิดเพราะเหตุหลายๆอย่างเหตุปัจจัยหลายอย่างให้ทำให้เป็นอย่างนั้นแต่ก็ใช้เป็นว่าเป็นข้อสรุปไม่ได้ว่าผู้หญิงรับชอบความเสี่ยงมากกว่าหรือน้อยกว่า
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มันมีอีกคำกล่าวหนึ่งเขาบอกว่าเอ่อเรื่องตลาดหุ้นเป็นสนามของผู้ชาย
ใช่
นะแล้วก็เอ่อ
และอะไรเป็นสนามของผู้หญิงคะ
ส่วน การฝากเงิน
อ่า
อ่าเป็นสนามของผู้หญิงเขาไม่ใช้คำว่าสนามด้วยซ้ำนะเขาใช้คำว่าการฝากเงินเป็นที่หลับนอนของผู้หญิง
ค่ะ หลับนอนเลยเหรอคะ
เป็นที่นอนของผู้หญิง
อ๋อเป็นที่นอนโอเค
คือ คือแม้กระทั่งคำที่จะบอกเป็นสนามก็ยังเปลี่ยนเป็นที่หลับที่นอนคือ insult มากนะคะจริงๆแล้วเนี่ยผลของการศึกษาเนี่ยนะคะอันนี้เขาบอกว่า
อืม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 ใช่ค่ะ
เอ่อมันไม่ใช่ว่าผู้หญิงมองตัวเองเป็นแค่คนฝากเงิน
ค่ะ
แต่เป็นเพราะผู้หญิงไม่ได้มีเงินเหลือเพียงพอ
เอ้า ก็คือค่าใช้จ่ายเยอะ
ไม่มีเงินเหลือเพียงพอจะเอาไปลงทุนเท่าผู้ชาย เลยนำไปสู่ความเชื่อแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถแยกฐานะทางเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
เศรษฐกิจหมายถึงการทำมาหาได้ใช้จ่ายเนี่ยนะออกไปจากการยอมรับความเสี่ยงในการลงทุน
อืม
ฟังแล้วรู้เรื่องไหมไม่รู้เออพี่ก็ว่างั้นตอนแรกอ่านก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่ปรากฏว่าเขาบอกงี้ค่ะถ้ามีเงินน้อย
อืม ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะพี่ตู่ค่ะ ค่ะ อ่า
เงินเหลือน้อยเนี่ยเงินที่เอาไปลงทุนน้อยเราก็ไปรับความเสี่ยงได้มากๆไม่ไหว
อืมโอเคก็คือเงิน
อ่า
มีอยู่ก้อนเท่านี้จะไปเสี่ยงเยอะแล้วเดี๋ยวถ้ามันหมดไปจะทำยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลงทุนแล้วขาดทุนถ้าเงินน้อยนั้นนะขาดทุนมันอาจจะกระทบถึงค่าครองชีพปัจจัยสี่ในปัจจุบัน
อ่า อืม อืม อ๋อก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงส่วนใหญ่ถึงเลือกที่จะออมมากกว่า
เพราะว่า
ก็คือเสี่ยงน้อยกว่า
ความที่น่าสงสารของผู้หญิงในประเทศตะวันตกอันนี้เน้นเลยนะคะเพราะมาใช้ในประเทศนี้ไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs>
<laughs> ในประเทศตะวันตกเนี่ยผู้หญิงแม้กระทั่งอยู่ในสายการเงินเนี่ยนะคะในอาชีพเดียวกับที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
รายได้เขาน้อยกว่าผู้ชายในตำแหน่งเดียวกันทั้งๆที่ความสามารถไม่ได้ต่างกันเลย
อ๋อจริงเหรอคะพี่ตู่
จริงค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ด้วยเหรอคะ
จนถึงทุกวันนี้
โอ
และประเทศไท้ยเองที่ว่าตรงนี้เราได้เปรียบกว่านะคะ
ค่ะอ๋อ
ที่ว่าผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสที่จะทำงานได้มากกว่าได้มากกว่าหลายๆประเทศเลยและพี่ว่าผู้หญิงพวกเราน่าภูมิใจแล้วเราก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิงด้วยนะคะเราเคยมีผู้ว่าแบงค์ชาติเป็นผู้หญิงเรามีผู้บริหารหลายๆองค์กรแม้กระทั่งด้าน
อื ม อ๋อ ใช่ อ่าใช่ค่ะ อืม
ไอ ที อย่าง ไอ บี เอ็มก็เป็นผู้หญิงที่เก่ง
ค่ะ ใช่ค่ะด้านการเงินอย่างบลจบัวหลวงก็เป็นผู้หญิง
นะคะสายการเงินก็มี อ่าหลายๆแห่งนะคะแต่เราไม่ได้บอกผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายแต่หมายถึงว่าถ้าเขามีโอกาสเขาทำได้เดี๋ยวเรามาต่อกันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ได้ค่ะพี่ตู่กำลังมันเลยค่ะ
<laughs> ไปท่องก่อนนะโรนัลด์รีแกน <laughs>
<laughs> พี่ตู่คะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่ที่พี่ตู่บอกไว้ใช่ป่ะคะว่าเรื่องเพศไม่ได้มีผลต่อเรื่องของการลงทุนมากนักแต่ว่าอยู่ที่สถานะทางเศรษฐกิจมากกว่าก็คือเหลือเงินเยอะหรือน้อยเพราะคนเหลือเงินเยอะก็จะสามารถนำเงินตรงนี้ไปเสี่ยงได้มากขึ้นกับการลงทุนใช่ไหม่คะซึ่งตรงนี้เนี่ยสอดคล้องกับหนึ่งบทวิจัยที่พี่ตู่อ้างอิงไว้เหมือนกันนะคะซึ่งทำโดยคุณรอลลี่เอมเบรนะคะกับคุณโจนาธานฟ็อกซ์เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยนะคะเขาระบุว่าถ้าสมมติว่าจะถามว่าเพศเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจการลงทุนหรือไม่เนี่ยเขาบอกว่าสรุปออกมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วไม่น่าเกี่ยวมากนักเพราะว่าใช้เหตุผลเดียวกับที่พี่ตู่บอกไว้เมื่อสักครู่เลยก็คือว่าเขาพบว่าผู้หญิงที่มีรายได้สูงเนี่ยก็จะลงทุนในหุ้นในสัดส่วนที่สูงขึ้นเรื่อยๆ
อือหือ อือหือ ใช อ่า อืม ใช
ซึ่งเปรีย่บเทียบกับผู้หญิงที่มีรายได้ต่ำก็จะลงทุนในสัดส่วนน้อยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องเพศไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยค่ะพี่ตู่
อือหือ ไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นว่าผู้หญิงโอกาสในการทำงานน้อยถึงทำงานแล้วก็ในตำแหน่งในการก็ได้เงินที่น้อยกว่าผู้ชายอันนั้นคือการศึกษาในประเทศตะวันตก
ค่ะอืม อ่า ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นจริงจนทุกวันนี้นะฮะแต่มันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆล่ะในอนาคต
อ่าค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อเอ่อ ผู้หญิงที่ทำรายได้น้อยกว่าผู้ชายเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้ลงทุนรับความเสี่ยงได้มากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยืนยันอย่างหนึ่งว่าไอ้เรื่องการรับความเสี่ยงมันไม่เกี่ยวกับเพศเลย
อืม อืมใช่ค่ะซึ่งอีกหนึ่งของผลงานวิจัยนะคะที่ทางคุณมาริโกะจังเนี่ยนะคะเขาออกมาระบุเหมือนกันค่ะพี่ตู่ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่ตู่ก็เขียนไว้น่าสนใจมากเลยนะคะว่า
เออ อืม <laughs>
อ่ะงั้นถ้าถ้างั้นปัญหาว่าผู้หญิงมีเงินน้อยกว่าแล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้กันยังไงใช่ไหมคะเขาก็เลยไปสำรวจมาเขาบอกว่าส่วนใหญ่ผู้ชายที่อยู่ในกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะคะ
อืม เออ อืมอืม
รับความเสี่ยงในการลงทุนได้มากกว่าผู้หญิงไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าความเป็นผู้ชายของเขาแต่เป็นเพราะพวกเขาเชื่อว่าหากขาดทุนจากการลงทุนในหุ้นในช่วงสั้นๆแล้วเนี่ยในอนาคตเขาก็จะสามารถหาเงินมาทบกับสิ่งที่เขาขาดทุนไปได้ในขณะที่พวกผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่มักจะตอบว่าตนเองนั้นไม่ได้มีความสามารถอย่างนั้นพี่ตู่เห็นว่ายังไงบ้างคะจริงๆแล้วเรามีความสามารถที่จะ
อืม อืม
ยอมขาดทุนไปก่อนแล้วค่อยหามาเติมได้อีกไหมคะเนี่ยพี่ตู่คะ
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่เกี่ยวกับเพศเลยค่ะมันอยู่ที่ว่าอย่างนี้การรับความเสี่ยงมากน้อยเรื่องเพศไม่เกี่ยวแต่มันขึ้นกับฐานะทางการเงิน
ค่ะ อืม อืม
และความสามารถในการทำเงินในอนาคต
ค่ะ
ฐานะทางการเงินเราเข้าใจแล้วเราพูดกันมาแล้วแต่ความสามารถในการทำเงินหมายถึงว่าถ้าเขาลงทุนแล้วเสี่ยงแล้วขาดทุนเนี่ย
อ่าใช่ถูกต้องค่ะ นะ อืม
เขาไหวไหม
อืม
เขารับได้ไหม
ค่ะ
ซึ่งรับได้ไม่ได้ก็ต้องคิดในแง่ของคนทำงานรับเงินเดือนเนี่ยนะก็เอ๊ะแล้วในอนาคตเรายังมีโอกาสทำเงินขึ้นมาได้อีกหรือเปล่า
อ
ทำเงินืจากการงานหรืออะไร
ม ค่ะ
ถ้ามีโอกาสอย่างนั้นเขาก็ยอมเสี่ยงในวันนี้ระยะสั้นเพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนคาดหวังที่ดีกว่าได้
อ่า เออหรือว่าถ้ามองอีกเหตุผลหนึ่งค่ะพี่ตู่อาจจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วเขาเรียกว่ามีภาระเยอะกว่าก็คือเหมือนมีความกังวลทั้งต่อเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวใช่ไหมคะเรื่องของลูกถ้าถ้ามีลูกแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วความกล้าที่จะลงทุนก้อนนี้หรือว่าความกังวลที่จะหาเงินในอนาคตอาจจะยากกว่าผู้ชาย
อืม <laughs> อ่าฮะ อืมอืม ก็เป็นได้ อันนี้ก็เป็นได้นะเป็นข้อสังเกตที่ดี
ค่ะ
และนอกจากนี้มันมีผลสำรวจพฤติกรรมการลงทุนเมื่อต้นปีนี้เองนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ของ Consumer Federation of America กับ
อ่า
Primerica นะคะเขาพบว่า หนึ่งใน ห้า คนที่มีรายได้เฉลี่ยต่อปีตั้งแต่
ค่ะ
สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐเนี่ย
เอออืม
<coughs> เขาจะลงทุนในหุ้นและพันธบัตร
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ในแค่บัญชีเงินฝากอย่างเดียวคือเริ่มรับความเสี่ยงได้มากขึ้นเพราะอยู่ใน
อ๋อ
bracket ที่รายได้สูงละ
อ่าใช่ค่ะ
เริ่มสูงขึ้นมา และเขาบอกคนพวกนี้เขาบอกว่าจะลงทุนในหุ้นและพันธบัตรทันทีถ้าเขามีเงินสะสมถึง
อืม
หนึ่ง ล้านดอลลาร์
อืมก็เพราะว่ามีเหมือนแบบมี buffer ไว้ใช่ไหมคะอ่า
มี buffer หมายถึงว่าถ้าเกิดหุ้นเป็นอะไรไปปุ๊บเขาก็ไม่เป็นไร เพราะเงินที่เขามีมันใช้กินพอกิน
อ่าค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายมาเป็นข้อสรุปที่ว่าเหตุผลของการไม่ยอมรับความเสี่ยงเนี่ยนะคะมาจากเรื่องของการฐานะทางการเงินถ้าใครพร้อมเขาก็พร้อมที่จะเสี่ยงแล้วก็พร้อมที่จะลง่ทุนอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศเลย
นะคะ ใช่ อืม ใช ไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศ
นะอันนี้แล้วก็อันนี้สามารถใช้ได้ทั่วโลกด้วยใช่ไหมคะพี่ตู่
ใช้ได้ทั่วโลกค่ะ แต่เรื่อง culture ก็มีมีส่วนเหมือนกัน ถ้าจะบอก apply ใช้ทั่วโลก
ค่ะ อืม
บางที่เนี่ยปลูกฝังให้ผู้หญิงมีความคิดในเรื่องรับความเสี่ยงน้อยๆมาแต่เล็ก
ค่ะ
อันนั้นก็อาจจะมีผล
พูดถึงบ้านเราค่ะพี่ตู่ในสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาก็มักจะสอนเราใช่ไหมคะว่าเป็นผู้หญิงเราต้องอยู่กับบ้านต้องเลี้ยงดูแต่ว่าผู้หญิงสมัยใหม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นแล้วใช่ไหมคะพี่ตู่คะ
อืม ค่ะ อ่าฮะ ตั้งแต่สมัยพี่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว
จริงเหรอคะ
<laughs> ซึ่งอยู่กับครอบครัวมากกว่า
อ้าว อ่า
แล้วอย่างสมัยพี่นี่คุณพ่อจะสนับสนุนให้ออกไปแคมปิ้ง
อืม
หาอุปกรณ์คุณพ่อเป็นทหารนะหาอุปกรณ์ที่เขาไปซื้อใน
ค่ะ
Just Mac อะไรเงี้ย
อ่า
พวกกระติกพวกอะไร camping gas ซึ่งไม่มันอะไรล่ะพี่เรียกไม่ถูกไอ้ที่ปรุงอาหารอะแล้วแม้กระทั่งเสียมเอาไว้ขุดทรายเวลาเราเข้าไปถ่าย
อ่า ค่ะ อ่า
นะคะคือคุณพ่อก็พยายาม push ให้เราไปทางนี้ก็คงดูแต่ละคนลูกแต่ละคนเป็นอย่างไร
อืม อ๋อค่ะ
ดังนั้นการดูแลในวัยเด็กก็มีส่วนที่จะปลูกฝังเรานะแต่อย่าลืมอย่างหนึ่งถ้าจะบอกว่าผู้หญิงดูแลเงินได้ดีกับผู้ชายก็อาจจะเป็นไปได้ในความละเอียดอ่อน
อืม ค่ะ อ่ะอันนี้จริงเลยค่ะใช่ใช่
อ่าและมีอีกข้อหนึ่งนะคะก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชายไม่ต้องเสียใจนะถ้าจะบอกว่าวอร์เรนบัฟเฟตเขาลงทุนแบบผู้หญิงนะคะ
อ่า อ่าใช่เพราะเขาออกหนังสือมาเล่มหนึ่งใช่ไหมคะว่า Invest Like a Girl ใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าอยากจะประสบความสำเร็จต้องลองมาพิจารณาว่าเวลาผู้หญิงเขาตัดสินใจลงทุนเขาทำกันแบบไหน
<laughs> เออ อ่าฮะ ใช่
โอ
แต่ก็ผู้ห้ญิงก็อย่าฮึกเหิม
ค่ะ
จะบอกโอ้วอร์เรนบัฟเฟตเป็นที่สุดของที่สุดไม่ใช่เพราะเราก็ยังมีคนอื่นๆอีกที่เขาเป็นผู้ชายและลงทุนแบบผู้ชายเต็มๆแต่ถ้าอาศัย
อืม อ่าค่ะ
nature ความเป็นผู้หญิงเนี่ย
อืม
เวลาเรารับความเสี่ยงขอให้คิดถึงว่าความละเอียดรอบคอบ
อืม
คิดหน้าคิดหลังให้ดีแล้วรับความเสี่ยงได้แค่ไหนอันเนี้ยพี่ว่าผู้หญิงก็จะทำได้ดี
ค่ะ ซึ่งพี่ตู่ใช้อยู่ในการบริหารงานทุกวันด้วยใช่ไหมคะแต่หลายคนบอกว่าเวลาเราลงทุนในหุ้นมีข้อถกเถียงจากใจของผู้หญิงหลายๆคนเหมือนกันกับพี่ตู่ว่าบางทีเราละเอียดมากเกินไปรอบคอบมากเกินไปทำให้ตัดสินใจไม่ทันแล้วก็ตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่ากับผู้ชายที่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะใจเร็วในการตัดสินใจอะไรเงี้ยค่ะพี่ตู่ว่าจริงไหมคะสำหรับตลาดหุ้นบ้านเรา
ใช้อยู่ค่ะใช้ค่ะ ค่ะ อือฮึ <laughs> ก็เป็นได้เป็นโดย nature อย่างนั้นเองนะคะอ่าคุณลองเอาผู้ชายกับผู้หญิงมานั่งเล่นอยู่ในวงไพ่ด้วยกัน
อืม ค่ะ
เอ่อตำรวจคงไม่ได้ฟังนะคะ <laughs> ก็คือสมมติว่าอยู่ในวงไพ่เดียวกัน แล้วให้เล่นไอ้ที่แบบอะไรนะ เก้าแก
อ่าก้าวเก๋
อ่าอะไรที่มันมีพนันและใส่เงินลงไปเป็นรอบๆเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายจะ ใจถึงมากกว่า
อืม
แต่ในความใจถึงนั้นก็ทำให้เจ๊งไปหลายคนเลยค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นในวงแบบนี้ถ้าเป็นไปได้ผู้หญิงควรจะรับเป็นคนแจกไพ่
ค่ะ เออ
และเก็บค่าตั๋งเป็นรอบเป็นรอบไป เพราะคุณได้ชัวร์ชัวร์รอบละน้อยๆ
<laughs>
แต่ว่าคุณได้ทุกรอบ
เออ
นะคะไอ้มันมีคำกล่าวอันหนึ่งทีน่าคือเขาบอกว่า
ค่ะ
เรามี Lehman Brothers ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Lehman Brothers ที่เจ๊งไปแล้วปิดไปแล้วปีสองพันแปด
อืม
สองพันเก้า ในช่วงนั้นมา เอ่อ Lehman Brothers Brother แปลว่าอะไร
พี่ชาย น้องชาย
อ่า เขาบอกว่า ถ้าไอ้ความเชื่อผิดๆอันนี้เขาบอกมีคนลำพึง ถ้าสมัยก่อนนั้นน่ะ เรามี Lehman Sister ก็คงจะไม่เจอวันนี้
โอ้
<laughs> ถ้าผู้บริหาร Lehman Brothers เนี่ยมีเป็น Lehman Sister ก็คงจะเป็นนี้ เพราะว่าผู้ชาย เอ่อเขาเรียกอะไรระห่ำ
อืม
นะคะในความคิดของคนที่เขาคิดอย่างนี้
อ๋อใช่ค่ะ
ผู้ชายระห่ำมากกว่า แล้วก็ลงทุนไม่คิดหน้าคิดหลัง ซึ่งก็ไม่จริงเสมอไป
อ่า
ผู้ชายที่ละเอียดรอบคอบก็มีเยอะ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราในฐานะที่เป็นผู้หญิงถ้าพูดในมุมผู้หญิงเราก็ต้องเลือกเอาส่วนที่ดีลงมาใช้ในการลงทุนส่วนที่ไม่ดีบางครั้งก็ค่อยๆปรับกันไปใช่ไหมคะ
อ่า เออ ใช่ ใช่ และแล้วเลือกที่ตัวเองถนัดด้วย
อ่าค่ะ
อ่าแต่พี่ต้องถามอันหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อกะอย่างไรสมมุติว่า
อืม
ต่อไปจะมีครอบครัว
ค่ะ
นะสักวันหนึ่งทีน่าก็ต้องมีครอบครัวคนสมัครเต็มเลยตอนเนี้ย <laughs> คนสมัครเป็นแฟนทีน่า
<laughs> เดี๋ยวจริงเหรอคะพี่ตู่
เออพี่นี่รำคาญรำคาญ ใครจะดูแลเงินยังไง
เออ
อ่าถ้าสมมุติทีน่าแต่งงานสร้างครอบครัวขึ้นมา
ค่ะ เออโอเคค่ะ
จะให้ผู้หญิงหรือผู้ชายดู
จริงๆ แล้วเนี่ยนะคะถ้าโดยเขาเรียกว่าโดยความเป็นคนไทยสมัยใหม่ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทุกก้าวเราต้องเดินไปด้วยกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการช่วยกันดูแลแล้วก็ทำความเข้าใจแบ่งสรรเรื่องของหน้าที่อย่างผู้หญิงละเอียดรอบคอบมากกว่าจะทำบัญชีควบคุมรายรับรายจ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องของการลงทุนอาจจะปล่อยให้ทางผู้ชายตัดสินใจไปแต่เราก็
อืม อืมอืม
back up อยู่ข้างหลังอะไรประมาณนี้ได้ไหมคะพี่ตู่คะ
อ๋อนี่ทีน่ากะไว้อย่างนี้ใช่ไหมสำหรับชีวิตตัวเองใช่ไหมฉลาดมากเพราะอะไรมาเอาความเครียดไปให้เขาเราคุมตัวเลขและกระแสเงินสด
กะไว้ กะไว้อะ ค่ะ อ่ะใช่ถูก ถูกต้อง <laughs> เราเป็น backup ไงคะ
<laughs> เออเฮ้ยใช่ใช่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยแหละคือเป็นผู้จัดการแต่นั่นน่ะเป็นลูกสมุนเราใช่ไหมคะ
เห็นทุกประตู เออ อ้าว <laughs> ใช่ให้ไปเป็นคนลงมือใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ผู้หญิงทุกคนก็สามารถทำแบบนี้ได้
เออ ค่ะ
แต่ถ้าใครบอกว่าเราจะโสดล่ะคะพี่ตู่จะทำยังไงดีเรามีตัว
ก็ยิ่งดีใหญ่เลยเราไม่ต้องไปแบ่งปันอะไรให้ใครมากับเรา
อ๋อ
หาเองทำเองใช้เองบริหารเอง
ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้จะใช้ลูกสมุนที่ไหนไปลงทุนกับกองทุนรวมได้ไหมคะ
มีเงินสร้างสมุนมีเยอะ
ซื้อได้
ได้ค่ะแล้วก็ลงทุนกับกองทุนรวมก็ได้นะคะแต่ที่ที่นั่นอย่างคือว่า
ซื้อได้ อืม
ไอ้ความละเอียดรอบคอบของผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการลงทุน
ค่ะ
ที่อยากให้มีฟีเจอร์นี้ทุกคนไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
การรับความเสี่ยงไม่ใช่เป็นเรื่องน่าเกลียดน่ากลัว
ค่ะ
เรารู้จักมันทำมันขึ้นมาให้ได้
อืม
และพี่เชื่อว่าไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ทำได้ดีเท่าๆกัน
ใช่ค่ะ
ยกเว้นแต่
แต่อะไรคะ
ผู้หญิงทำได้เลิศกว่า
เอออันนี้เห็นด้วยที่สุดเลยค่ะพี่โต
อันนี้พูดปลอบใจกันเล่นนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะวันนี้ได้รับความรู้ดีๆเพียบเลยขอบคุณมากนะคะกลับกลับแล้วค่ะเดี๋ยวน้ำท่วมแล้วเดี๋ยว
โอเค จะกลับบ้านแล้วเหรอ แล้วหญ้าที่เกี่ยวไว้อย่าลืมเอากลับไปด้วยนะ
เดี๋ยวเอากลับไปให้พักโบทานด้วยขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั้นความสามารถในการลงทุนก็มีเหมือนเหมือนกันทุกคนนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราต้องลองดึงศักยภาพส่วนดีของเราออกมาเพื่อที่จะทำให้เม็ดเงินการลงทุนและวิถีการลงทุนของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะคะนี่เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันค่ะเดี๋ยวคราวหน้าทีน่าเจอบทความอะไรดีๆจะนำมาฝากแล้วก็นำมาถามพี่ตู่อีกแบบนี้เรื่อยๆนะคะแต่สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเงินทองไม่ต้องเครียดลงแล้วค่ะทีน่าและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกับพี่ตู่และรายการเงินทองไม่ต้องเครียดได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมทาง Money Channel สวัสดีค่ะ